สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยกับผม Man kosin ครับที่เพจ Man kosin นะครับแล้วก็เข้ามาคุยเรื่องบอลไทยกันที่ LINE แอดนะครับ @mankosin กันได้แบบส่วนตัวเลยครับมีเป็นกลุ่ม community คนรักบอลไทยนะครับที่จะมาเข้าคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารข้อมูลกัน วันนี้ฟุตบอลไทยเนี่ยไม่มีเกมบอลไทยลีกนะครับก็จะเป็นสัปดาห์ที่จะเว้นให้กับฟุตบอลรีโว่ลีกคัพรอบ 8 ทีมสุดท้าย ซึ่งวันนี้มีแข่งคู่เดียวนะครับระหว่างพีทีประจวบเจอกับอุทัยธานี FC ก็เป็นหนึ่งเดียวจาก T3 นะครับที่เข้ามาถึงรอบนี้ ในส่วนของรายการอื่นก็จะมี T2 นะครับแล้วก็ T3 มังกรฟ้าลีกในรอบแชมเปี้ยนส์ลีก T2 นี่มีอีก 2 คู่ แล้วก็ T3 มีอีก 2 คู่นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันที่คู่ของรีโว่ลีกคัพก็แล้วกันนะฮะพีทีประจวบเจอกับอุทัยธานี FC คือในฟุตบอลถ้วยเนี่ยนะครับปกติประเทศอื่นอาจจะมี cup tie แต่ว่าในบ้านเราตอนนี้ cup tie ยกเลิกไปนะครับเพราะว่าเป็นช่วงโควิดด้วยอะไรด้วยนักเตะอาจจะมีใช้งานน้อย ก็ไม่มีการเตะ cup tie ครับเพราะฉะนั้นตัวผู้เล่นของทางประจวบอย่าง ทิตวีทิตธรอักษรศรีปวินวัฒน์บุญยงนุกุลกิจครุฑใหญ่ที่เคยเล่นให้กับสโมสรอื่นก็จะเล่นได้นะครับในบอลถ้วยนี้ อย่างเกมที่ มีการลงไม่ได้เนี่ยอันนั้นคือเป็นการเจอกันกับทีมที่ยืมตัวมา อย่างเช่นเทโรเจอกับแบงคอกวันชัยจารุนคราลงไม่ได้เพราะว่ายืมมาจากแบงคอกอันนี้คือเหตุผลที่เขาไม่ได้ลงแต่ว่าไม่ใช่ติด cup tie ผมเห็นบางสื่ออาจจะใช้คำผิดว่า cup tie cup tie นะครับปีนี้บอลถ้วยไม่มี cup tie สำหรับที่เมืองไทยเรานะครับส่วนการจัดทีมครับพีทีประจวบตัวหลักๆวิลเลมโมต้าดาวยิงตัวเก่งอยู่นะครับในแดนกลางก็มีประสิทธิ์จันทุมนะครับเป็นตัวเดินเกม แล้วก็แนวรับเนี่ยก็อยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นทิตวีทิตธรนะฮะปวินวัฒน์นุกุลกิจเนี่ยอยู่ครบเลยก็ค่อนข้างสมบูรณ์อนันต์โอราฮวัสก็อยู่ด้วยประตูขวัญชัยสุขล้อมนะครับก็อยู่ที่ว่าทางประจวบทางโค้ชระอิสระศรีทโรจะ rotation หรือเปล่า เพราะว่าในสัปดาห์ต่อไปในเกมลีกจะต้องเจอกับราชบุรีมิตรผลนะครับซึ่งเป็นทีมในโซนหนีตายด้วยกัน ก็อยู่ที่การ manage ความสำคัญของเกมแล้วนะครับว่าจะต้องเน้นเกมนี้หรือเปล่า แต่ผมว่าประจวบก็ต้องเน้นแหละนะครับเพราะว่าชนะรอบนี้เข้ารอบรอง และประจวบเคยเป็นแชมป์รายการนี้เมื่อ 2 ปีก่อนด้วยนะครับส่วนอุทัยธานี FC ครับมาถึงขนาดนี้ตอนนี้คือเหลือ ถ้วยนี้กับการลุ้นขึ้นที2 2รายการนะครับ ในขณะที่การเข้ามาถึงรอบนี้ที่เหลือก็คือโบนัสแล้ว ผู้เล่นของอุทัยธานีเกรดชื่อชั้นไม่ได้เป็นรองประจวบเลยนะครับเล่นในทีหนึ่งสบายหลายคนนะครับตัวเก่าทั้งนั้น แล้วก็ตัวต่างชาติก็เด็ดขาดมากนะครับล่าสุดเนี่ยมีการเล่น เกมแชมเปี้ยนส์ลีกล่วงหน้าไปก่อนนะครับเจอกับพัทยาดอลฟินแล้วก็ชนะไปถึง 4-1 นะอย่างริคาโดซานโตสศูนย์หน้าตัวเก่งก็เห็นยิงไป 2 ประตูนะครับ ก็อยู่ที่อุทัยเหมือนกันครับว่าจะ manage ยังไง เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ 2 เปิดบ้านเจอฉะเชิงเทรา ซึ่งถือว่าก็ไม่ได้หนักหนามากนะกับเล่นการเล่นที่บ้านอุทัยด้วย เจอฉะเชิงเทราผมว่าก็มีโอกาสที่จะเก็บ 3 แต้มเพิ่มเป็น 6 คะแนนเต็มได้ นะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นก็สามารถจะ แบ่งได้เป็น 2 ทีมพอสมควรเลยนะครับ ตัวไทยตัวสำรองอะไรก็ไม่ได้เป็นตัวสำรองในระดับที3อ่ะเป็นตัวจริงได้สบายๆในที2ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นผมมองว่าคู่นี้สูสีไม่ง่ายนะครับแต่ว่าจุดที่จะเป็นปัจจัยสำคัญคือการมาเล่นแค่ที่บ้านของประจวบที่3อ่าวประจวบแข็งแกร่งในบ้านมากและผมก็มองว่า ประจวบเองก็มองโทรฟี่นี้ไว้ด้วยนะฮะเพราะเข้ามาถึงรอบนี้แล้วแล้วเจอทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งไปกว่ากันถือว่าพอๆกันเกรดชื่อชั้นปัจจุบันเนี่ยอาจจะประจวบดีกว่าที่ซ้ำไปเพราะว่าอยู่ในไทยลีกกับที3ผมว่าคู่นี้ปัจจัยการเป็นเจ้าถิ่นจะช่วยได้มากกว่าแล้วก็ประจวบครับจะเป็นฝ่ายเฉือนเฮไปแบบบุญวิดนะครับอาจจะ 1-0 หรือ 2-1 คู่นี้ผมว่าประจวบครับเป็นฝ่ายเข้ารอบรองชนะเลิศนะฮะก็ฝากติดตามกันเป็นประจำนะครับที่เพจแมนโกสินทร์ครับแล้วก็ทาง LINE แอดแมนโกสินทร์ด้วยนะครับพิมพ์แอดข้างหน้าด้วยเข้ามาคุยกันเรื่องราวบอลไทยกับผมแล้วก็ทุกคนที่รักบอลไทยเป็นข่าวสารแบบ Exclusive มาพูดคุยแชร์กันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ